สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันศุกร์ที่ 24 มกราคมนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำเพิ่มขึ้นถึง 27.89 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,263.95 เหรียญนะคะ โดยที่ราคาทองคำเนี่ยได้รับแรงหนุนจากการที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ เนื่องจากตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยดิ่งลงแรงกว่า 1% นะคะ นอกจากนี้ก็ยังได้รับแรงหนุนจากค่าเงิน US ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะ แล้วก็การที่ ผู้นำพรรคคองเกรสนะคะ เรียกร้องให้ทางรัฐบาลอินเดียเนี่ยทบทวนในเรื่องของมาตรการ นำเข้าจำกัดการนำเข้าทองคำรวมถึงทบทวนอัตราภาษีนำเข้าทองคำที่ 10% ด้วยนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยหนุนที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับขึ้นมาแรง ส่วนการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนนี้เนี่ยออกมาค่อนข้างมากนะคะ อย่างเช่นจำนวนผู้ขอรับการว่างงานรายสัปดาห์อยู่ที่ 326,000 รายนะคะ ดัชนี PMI ภาคการผลิตเนี่ยอยู่ที่ 53.7 นะคะ อันนี้ต่ำกว่าคาดมากนะคะ ก็เลยทำให้ หุ้นตกแล้วก็ทองขึ้นนะคะ ดัชนีราคาที่อยู่อาศัยอยู่ที่ 0.1% นะคะ ก็ต่ำกว่าคาด ยอดขายบ้านมือสองอยู่ที่ 4.87 ล้านยูนิตนะคะ ก็ต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะคะ ส่วน ดัชนีชี้นำทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นมาแค่ 0.1% อันนี้ก็ต่ำกว่าคาดนะคะ แล้วก็ยอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์อยู่ที่ 1 ล้านบาร์เรลนะคะ เพิ่มขึ้นมา 1 ล้านบาร์เรล ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีบริษัทจัดอันดับชั้นนำของสหรัฐนะคะ ระบุว่าธนาคารในเอเชียมีการสำรองเงินทุนมากพอที่จะรองรับความเสี่ยงจากการยุติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่า QE ของธนาคารกลางสหรัฐได้นะคะ สำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ราคาก็ปรับเพิ่มขึ้นมาแรงนะคะ สามารถที่จะผ่านแนวต้านบริเวณ 1,260 ขึ้นมาไฮที่บริเวณ 1,265 ได้นะคะ แต่คาดว่าจะไม่สามารถยืนได้ ถ้าดูจาก indicator ทางเทคนิคนะคะ MACD ก็เริ่ม